โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Thebank เท็กซัสริก นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวหัว clan จะพาไปดูลูก clan ลอง clan เอ test clan กันนะครับผมว่า วันนี้มันมีเด็กคนนึงเว้ยเข้ามาท้าใน clan เว้ยบอกว่าถ้าผมชนะจะให้ผมเข้า clan นะพี่ บอกว่าได้ถ้าชนะลอง clan ได้ก็เดี๋ยวจะให้เข้า clan เลย เออเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนั้นผมต้องพูดก่อนว่าทำไมเด็กสมัยเนี้ยเล่นในมือถือแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ ตัวผมเองก็ แทบ ล้มลุกคลุกคลานนะครับกว่าจะชนะมันได้ โอ้โหเด็กสมัยนี้แบบโคตรโคตรของโคตรเลยแบบ ผมพูดตรงนี้เลยแบบเล่นเก่งจริงมันเรียนรู้เร็วอะครับเด็กสมัยเนี้ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับอย่าพูดมากครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไปดู รายการนี้อาจมีเนื้อหาบางช่วงบางตอนใช้คำพูดไม่สุภาพน้องๆหนูๆควรมีผู้ใหญ่นั่งดูอยู่ข้างๆด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปแล้วครับ เด็กไทยสมัยนี้มันเก่งกันจริงๆเลย มาดูกันนะครับผมระหว่างฝ่ายของน้องบีมกับผู้ท้าชิงที่มาท้า ดวลแคนนะครับว่าใครจะชนะ เดี๋ยวไปดูทางด้านของน้องบีมกันบ้างนะครับ อย่าให้เสียชื่อแคนนะครับ ลูกชาย ไอ้ดีกระเด้งจังเลย ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่ในมือถือแล้วเจอกันแล้วครับยิง พลาดโอ้โหตั้งไอวอลเร็วมากครับมือถือแล้ววันนี้มือถือหรือคอมมา สวย แบบนี้อุ้ยเข้าตัวไปนิดนึงเข้าตัวไปเก้าสิบ อุ้ยโอ้โหอัดตัวไม่เฟี้ยวเลยอะ ถ้าเสียงไม่ชัดอะไรไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผมใช้มือถือในการอัดนะครับผม ยิง อุ้ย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 ดูลูกอุ้ยอุ้ยสวยตั้งไอวอลสวย ฝั่งผู้ท้าชิงไปไหนแล้วครับเจอตั้งไอวอลไปอุ้ย เล่นหลัง เข้าหัวครับโอ้โหช็อตนี้วันช็อตวันช็อต ไม่ยอมออกว่ะอุ้ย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 โดนนะโดนนะ โดนนะดูไปดูฝั่งด้านนู้นนะเขามาจากไหนโอ้ด้านบนนะครับผม อ่าเขาอยู่ด้านบนน้องบีมเห็นแล้วน้องบีมเห็นแล้ว เอาละครับสแนปสแนปปาดสแนปปาดยืนตรงๆอย่างนี้โอ้โหยืนเจาะไอ้วอลอย่างเดียวเลยอ่ะ รู้สึกว่าเขาไม่ชาร์จเลยอ่ะ เอาครับต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างรอ <laughs> โดน นิดนึง อือหือ ถ้าเป็นผมผมวิ่งชาร์จนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าจะหัน สะบัดหน้าจอไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ข้างล่างข้างล่าง โอเคข้างล่างมาแล้วครับฝั่งน้องบีมเล่นท่าโชว์เลยครับเล่นท่าโชว์ ไม่ออกครับโอ้โห เดี๋ยวรอวงบีบก็ออก เฮ้ยเขาไปขวาแล้วโป้งโอ้โหอ๋อเขาจะเล่นท่านะครับโอ้โหลูกชายจะเล่นท่า รอวงบีบมา หัวไว้เป็นดีครับ รอเขาออกมาภาพแหลกๆนิดนึงนะครับผมไม่รู้ของใครครับ ไม่รู้เน็ตใครปิงเนี่ยตอนนี้บุ๊บวับบุ๊บวับวับไปหมดเลย อุ๊ยเข้าเจ็ดสิบสองตัว เป็นเชิงเป็นเชิงอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเน็ตผมไม่ดีว่ะเฮ้ย โอ้เน็ตปิงเฉยโอ้ เรียบร้อยครับขออภัยด้วยนะทีมก็วิ่งหาอยู่นะครับผมเจอแล้วครับโอ้เข้าหัวไปหกหก เจ็บหนักนะเจ็บหนักนะต้องพันยานะครับน้องบีมเข้าชาร์จครับ รู้สึกว่าเขาจะรู้ ระวังปืนลูดปาดด้วยนะครับไอ้ลูกชาย อ้าวหาไม่เจอครับตอนนี้ จุกได้สวย เรียบร้อยเข้าหัว one shot โอ้โหไม่เห็นช็อตสวยเลย วู้ฮู้ รู้สึกว่าฝั่งนู้นเขาแคมป์อย่างเดียวเลยนะครับผมว่าฝั่งเรา วิ่งหาแต่ฝั่งนู้นแคมป์อ่ะเดี๋ยววงบีบเดี๋ยวเขาก็มาครับ รู้สึกว่าเจอแล้วนะครับผม สวย สเต็ปจุกได้สวย โดนตัว เจ็บอยู่เหมือนกันครับ โอ้ อัดตัวก็ตายเหมือนกันนั้นเนี่ย <laughs> เฮ้ยโดน เอาละครับผม เดือดเดือดครับวงเริ่มบีบมาเดือดเดือด ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นยังอยู่ในบ้านอยู่นะครับรู้สึกว่าจะติดนะครับชิบหายแล้วครับต้องเจาะออกครับต้องเจาะออกโอ้ยตายวง เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็น เฮ้ยเอาปืนไก่มาด้วยโอ้โหจะดูถูกเขาเกินไปวะเนี่ยเว้ย สวย เป้ง ไม่โดนหัวเว้ย อุ้ย ระเบิดใครวะ เป้ง อุ้ยเขาปืนลูดแล้วเอาปืนไก่มาอุ้ย จะได้ช็อตไหมครับจะได้ one shot ไหมจะได้ one shot ไหม ผมจะจับภาพอยู่ที่น้องบีมคนเดียวนะครับผม โอ้ปืนลูดอะครับ ฟูฮู สวยอยู่สองหกสองหก ฮั่นแน่เล่นระเบิดด้วยฮั่นแน่ สวยโป๊ก ไม่โดน เน็ตจะปิงนะอุ๊ย สวย ชนะไปเออ สวยไม่โดนว่ะ โดนตัวสิบห้า ไม่มากไม่มากโป้งไม่โดน สวย โป้งอุ้ยอุ้ยเจ็บอ่ะ ลูดลูดเจ็บ ที่จริงอ่ะถ้าลูกผมเอาปืนลูดมาก็น่าจะปิดได้แล้วนะครับผม อ่ะเรามานั่งลุ้นด้วยกันว่าเขาจะใช้ปืนที่เขาไม่ถนัดนะครับเพราะว่าลูกผมบอกว่าอยากได้ปืน โป้ง รู้สึกว่าเขาเล่นสไนไม่ค่อยเก่งนะครับลูกผมโป้ง อุ๊ยอุ๊ยโดน ช็อตนี้ไม่ยิงครับฝั่งนู้นไม่ยิงเอง โป้ง ไม่โดนไป โอ้โหแล้ว เอาปืนสไนมาจะไหวรูดเหรอครับ เฮ้ยเผื่อเขาจะจุกเก่งก็ได้โป้ง ฝั่งนู้นเล่นระเบิดอย่างเดียวเลยวะ บอกให้ปิดตั้งนานแล้วยังไม่ปิดเลยไว้บีมเอ้ย สองเกมแล้วนะบีมปิดได้แล้ว ฝั่งนั้นก็คงเป็นลูดเช่นเดิมนะครับรู้สึกว่าจะหาปืนลูด รอเลยครับรอเลยฝั่งนู้นฝั่งนี้รอปาระเบิดไปหนึ่งทีส่วนน้องบีมเห็นหรือยังเห็นหรือยัง ลูกซองบอกเดียวก็เฟี้ยวได้ ซองบอกเดียวเฟี้ยวได้ครับ ซองคดีเสิร์ตดีกว่า เอาละมา โอ้โหมืดตึ๊บอือหืออือหือ เอ้า เฮ้ย รู้สึกว่าจะปาระเบิดโดนตัวตัวเองนะครับผมโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับอันนี้มีคนท้ามาผมก็เลยอัดคลิปไว้แล้วก็มาลงให้ทุกคนคุณดูนะครับผมถ้าใครอยากมา test clan ก็ทักมาทางผมได้เลยครับทาง Facebook เลยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย